สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABALM Mobile INFINITECOMBO นะครับอยู่กันกับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า EP ที่ 41 แล้วนะครับนอกจากนั้นเราก็ยังจะได้เปิดกล่องฮาโลวีนด้วยเช่นเคยนะครับ5จอนะ มานะครับไม่พูดเยอะเปิดเลยจอแรกนะครับ ลุ้นของก่อนลุ้นของก่อน จอไหนล่ะ จอนี้นะครับ บอทไว้ที่130เช่นเคยนะครับเรายังมีเวลาบอท เพื่อหาอักษรอีกคือ วันพรุ่งนี้หรือเปล่าวะ <laughs> วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ มะรืนนี้ด้วยไหมหรือว่าหมดแล้วหมดวันพรุ่งนี้ หมดพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ เรามีเวลาลุ้นใบชุดอีกแค่2วันคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะ ถ้าไม่มาคือหมดแล้วนะ ถ้าไม่มีกิจกรรมต่อคือเราหมดสิทธิ์แล้วนะ หมดสิทธิ์แล้วนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้น กล่อง ฮาโลวีนเลยแล้วกันเพราะว่า ลุ้นของจากนั้นไม่มีอะไร19 กล่อง ของเต็มนะ เดี๋ยวเปิด 2-3 รอบก็ได้ลุย เรียบร้อย รอบที่2อีก16กล่อง น่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ลุย ขัดกาหนึ่ง รอบสุดท้าย11กล่อง ลุย ขัดไฟหนึ่ง ได้ขัดกาหนึ่งนะครับแล้วก็ ขัดไฟหนึ่งได้อยู่นะถือว่าได้อยู่ เพราะว่าตอนนี้คือประดับมันราคาขึ้นเนาะขัดไฟตอนนี้น่าจะ ราคาประมาณ 4-5 พันแล้ววะ ราคาหินย่ำแย่มาก <laughs> ขายไปข้ามคืน17กับ อันนี้ผมแก้ราคาไว้เนาะ เมื่อคืนดูราคาหินขาวนะอยู่ที่ราคา33เจม34เจม โอ้ my god ขัดไฟ 4,800 นะได้อยู่นะโดนหักภาษีก็เหลือ ประมาณเท่าไหร่วะ เหลือประมาณ 4,000 นิดๆได้อยู่นะครับประมาณ 4,000 เนี่ยแหละได้ โอเคครับจอแรกผ่านไป ไปดูจอที่2ครับ จอที่2คือจอนี้นะครับ ลุ้นของกันก่อน ไม่ได้เคลียร์ของนะเพราะว่า อย่างที่บอกผมรู้สึกว่าหินมันถูกไปก็เลยไม่ได้ขายนะ มีรูนขี้1อันนะครับ รองเท้า7ไม่มีอะไร ไป เปิดกล่องฮาโลวีนกัน ขอขัดไฟ ID ละชิ้นก็พอแล้ว ลุย ขัดกา ขอขัดไฟได้ขัดกา <laughs> ยังไม่ได้ขนทองแม้แต่เส้นเดียวนะ ตั้งแต่เปิดมา ยังไม่เจอขนทองเลยนะครับ เจอขัดไฟขัดเสกขนเงินขัดกานะ ยังไม่เจอขนทอง รวมๆก็อย่างที่เห็นนะ วันละประมาณ200กล่องหมดแล้ว ไอดีนี้หมดแล้ว ได้ขัดกา2เส้นนะโอ้โห ไอดีถัดไปครับ ID ที่3นะครับ ID นี้ต้องบอกว่า ย่อยยับอับจนมากนะ คือเมื่อวานมันขายหินไม่ออกเหลือมันเหลือ8เจม ก็เลยได้มาบอดบอลเขียวที่แบบเหลือค้างอยู่อะไร <laughs> คือแบบน่าเห็นใจมาก บอลเขียวก็ไม่มีกำไร สักอัน เดี๋ยวซิมีโผล่มาแถวนี้ไหม ไม่มีนะ ไม่เป็นไรนะ เปิดกล่องฮาโลวีนต่อครับ ID ที่3แล้ว ใบชุดยังไม่โผล่สักใบตั้งแต่เปิดมา30กล่องรอบเดียวนะครับลุยบลูมาหนึ่ง แค่บลูนั่นแหละนะครับก็ยังดีนะ ได้มอไซค์ไปขายก็ยังดีนะ นี่แจ่มแล้ว หมดแล้วนะมันได้แค่รอบเดียว เมื่อกี้ รู้สึกว่ามันเหลือที่ว่างนะตัวอักษรหมด ผ่านไปจอที่3ครับไปต่อที่ จอที่4นะ จอนี้น่าจะของเต็มนะครับของเต็ม 100% เลย คือ ไม่ได้เคลียร์ของเท่าไหร่นะครับเพราะว่า หินขายไม่ออก มาดูซิวันนี้มีอะไรบ้างนะ น่าจะหมดแล้วแหละไม่มีอะไร พวกนี้เป็นของเดิมนะ มีอะไรที่พอจะเคลียร์ได้ไหม ไม่น่าจะได้นะตายแล้ว ของเคลียร์ไม่ได้นะ เราต้องแบบว่า หาที่ว่างเปิดกล่องนิดนึง <laughs> ผมดูก่อนเคลียร์ได้บ้าง หินฟ้า ขี damage 6% 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เหลือที่ว่าง เปิดได้ประมาณรอบละ 4-5 กล่องปะ 6 กล่องปะ ไม่เป็นไร เราเปิดแค่นี้แหละ เหลือที่ว่างไหม รอบละ 6 กล่องจะได้เปิดบ่อยๆนะ <laughs> 6 กล่องแรกผ่านไป 6 กล่องที่2ยับ ผมว่าเดี๋ยวผมเคลียร์เพิ่มนิดหน่อยดีกว่า มีอะไรที่โยนร้านได้ มานากับเลือด ยัดสมุดเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้น่าจะได้แล้ว น่าจะเหลือที่ว่างเยอะแล้ว ลุยต่อ ได้กี่กล่องเนี่ย ดูก่อน โอ้ ได้อีกเป็น50กล่องเลยนะ ได้อีกเป็น50กล่องเลย ไปดู คลังก็น่าจะเต็มนะ ตัวนี้ผมจำได้ว่าคลังมันเต็มแล้ว 50ก็50ก็เปิดไปแล้วกัน ไม่เป็นไรนะ ทนดูไปนะทุกคน เปิดรวดเดียวไม่ได้ <laughs> ลุย ถ้าแบบเปิดทีละเล็กทีละน้อยมันได้นะ ไป ลุย โอ้โห ประดับสักชิ้นยังไม่มีเลยครับ โอ้ my god ตัวนี้เป็นตัวที่เปิดเยอะที่สุด แต่เกลือที่สุดตั้งแต่เปิดมาวะเนี่ย โอ้โห <laughs> อือหือ ไม่มีอะไรเลยครับท่านผู้ชม รวมๆคือเปิดเยอะมากเลยนะตอนนี้ คือเยอะจริงๆ หมดแล้วนะครับกล่องสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลยนะ คือไม่มีแม้แต่แบบประดับขัดกาขนเงินอะไรเลย เป็นตัวที่เปิดเยอะที่สุดด้วยวันนี้ <laughs> จอสุดท้ายครับ จอหลัก โอ้ my god ไม่อยากจะนึก เช่นเคยนะครับ จอหลักบอทไว้ที่ 135 เขียวเพื่อหาเศษกำไร <laughs> ซึ่งวันหนึ่งบอทไปเยอะมาก แต่ว่าเศษกำไรไม่ตกเลยสักอันนี้เป็นอะไรที่ ผมก็แปลกไม่หายนะ เอาจริงๆ ทำให้ผมแปลกใจได้ทุกวัน บางวันก็ drop 2-3 อัน บางวันก็ไม่ drop เลย ทั้งที่แบบมันลงวันละ เยอะมากๆ เยอะมากๆ ต้องบอกว่าเยอะมากๆ ตอนนี้ยัดสมุดนะ กองยัดสมุด ตัวไก่ไม่ยัดนะ ตัวไก่เราก็จะ ขายอย่างเดียว ไปนะครับ กล่องฮาโลวีน ID สุดท้ายของวันนี้แล้ว 40 กล่อง น่าจะได้อีกล็อตหนึ่งนะครับ อาจจะได้ไม่เยอะหรอก ลุย ขัดเสกนึงนะฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ ราคาพอๆขัดไฟนะ คือประมาณ 4,000 กว่า วันนี้เราได้อะไรมาบ้างวะ ได้บูดูคันหนึ่งได้ ขัดเสกอันหนึ่ง ขัดไฟอันหนึ่งปะ จำไม่ได้ วันนี้ยังไม่มีขนเลยปะ เรียบร้อยนะ หมดแล้วนะวันนี้ ไอ้หลักได้แค่ขัดเสกอันเดียวนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับเพื่อนๆ เรายังไม่ประสบความสำเร็จในการได้ใบชุดสักใบนะตั้งแต่เปิดมา เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่เลยอีกแค่2วันนะคือ วันพรุ่งนี้ วันสุดท้ายป่าวะวันนี้วันอะไรวะเนี่ย ลืมวันลืมเวลาแหละ วันนี้วันพุธอ้าวพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนี่หว่าไอ้ชิบหาย <laughs> คือทำไม่ได้พรุ่งนี้คือจบแล้วนะ คือเราไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วสำหรับกิจกรรมนี้นะครับคือเปิดมา2สัปดาห์วันละเฉลี่ย200กล่องคือไม่ได้ใบชุดแม้แต่ใบเดียวนะ รวมๆคือประมาณ1,000 กว่ากล่องโอ้โห แค่คิดก็ท้อแล้วแค่คิดก็ท้อแล้วนะไม่เป็นไรนะครับเราอยาก เข้าร่วมเราชอบลุ้นสนุกนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกพรุ่งนี้ EP สุดท้ายสำหรับเปิดกล่องฮาโลวีนนะครับส่วนลูกของยามเช้าก็จะมีเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ